ครับ แท็กเตอร์ดำคนทำไรสวัสดีครับ มื้อนี้ มีอย่างมากมายครับ ทุกคนมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิง มารีวิวครับมารีวิวให้เบิงเครื่องพ่นยาติดรถไถครับ ของผมเองนี่แหละครับ เพราะว่า อันก็ถ่ายนั่นถ่ายนี่ถ่าย ป้าอ้อยถ่ายการฉีดยามาให้พี่น้องเบิ่งหลาย หลาย หลายคลิปแล้วนะบ่แม่นหลายคลิปดอกคลิปสองคลิปนี่แหละ แต่ย่านบ่มีคลิปมาลงให้พี่น้องเบิ่งอีก ครับทุกคนครับผมสิกะสิมารีวิวให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดเที่ย ท่านใดอยาก ลอง ทำเอง ผลิตเอง บ่ต้องลงทุนหลายครับถ้าไปซื้อเพิ่นนี่ ผมบอกไว้เลยว่าบ่ต่ำกว่า สามหมื่น หรือสองหมื่น ปลายๆนั่นแหละครับ ก็บ่มีหยังมากมายครับทุกคน ผมซื้อเหล็กมาเส้นหนึ่ง เหล็ก ล่างเหล็กล่างเหล็กล่างหน้าสามครับ แล้วผมก็เก็บเศษเหล็ก ที่อยู่บ้านแหละ มาจับนั่นจับนี่ใส่กันมันก็เป็นรูปร่างออกมาแบบนี้นะครับ เบิ่งใน YouTube เนี่ยเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งใน YouTube ก็เฮ็ดตามเพิ่นไปก็เฮาก็ดัดแปลงเอา ดัดแปลง ใส่แน่ ให้มันลงโตครับ ส่วน ผมสิบอกรายละเอียด ค่าใช้จ่ายเนาะว่ามันเบิดหลายปานใด เหล็ก ผมเบิดอยู่ประมาณ ห้าพันครับ ห้าพัน ประมาณนี้แหละ ส่วนปั๊ม เบิ่งครับปั๊ม ปั๊มผมติดแบบนี้ครับ นี่ครับ ต่อออกมาแบบ นี้เลยบ่ต้องใส่ย้อยบ่ต้องใส่ย้อย พี ดี โอ เอาปั่นแบบนี้เนาะยามเวลาเขายกหางยกอย่างนี้ มันสิบ่เกิดปัญหาอ่าสิย้อยสิลูกปืนแตกหรือว่าสิเสียสิดังก๊ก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 เก๊กเก๊ก บ่มีดังครับแบบนี้สบายเขาสิยกสูงยกต่ำ สิขึ้นสิลงจังใดก็ บ่เกี่ยวครับ สบายแบบนี้บ่มีปัญหา เราก็เขาบ่ได้ซื้อย่อยนะครับย่อยตัวหนึงก็ อู้หลายพันครับหลายพัน ก็เขาก็ แบบนี้ครับ เชื่อม เหล็กแบบนี้เดี๋ยวผมผมถ่ายหลายๆมุมให้เบิ่ง เพื่อพี่ๆน้องๆท่านใดอยากเอาไปเฮ็ดเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก ส่วนปีกมันเนี่ย ก็เป็นเหล็ก กล้องไม่ขีดกับเหล็กแป๊บ หรือจีเฮ็ดง่ายๆก็นี่ก็ได้ครับเอาเหล็กแป๊บธรรมดาเขาก็ได้ ขึ้นมาดัดแปลงเอาครับตัวนี้มันบอกกัน ไปมันก็รายละเอียดมันหลายครับ ลองดัดแปลงเมืองตัวนี้ก็ใส่ ครับใส่บานพับ แล้วนะเขาก็พับเข้าไปใส่สปริง นี่ใส่สปริงหลักแบบนี้ เวลามันโดนตอหรือว่าโดนไม้โดนไหลน้ำให้เขาเนี่ยมันจะ สิเฮ็ดให้ปีกเขางอครับมันจะดีดมาทางหลังตับ มันก็ดีดสปริงดึงขึ้นตับบ่มีปัญหาเลยครับ นี่ครับ มารีวิวให้เบิ่งเพื่อพี่ๆน้องๆท่านใดอยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่ง ปั๊มตัวนี้ผมซื้ออยู่ เอ่อ สามพันกว่าบาทครับ รวมสายน้ำหัวฉีด อย่างต่างๆนี่ก็เบิดประมาณสี่พันกว่า น้อยๆเบ็ดเสร็จเราก็จะเบิดอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งครับ ค่าสายพานค่าอันนั้นอันนี้หลายๆอย่างมันก็ตามนั่นแหละครับ ก็บ่มีอย่างมากมายครับ ใช้ดีครับ อยู่บ้านแถวบ้านผมมีของผมนี่แหละผู้เดียวผมเฮ็ดมาใส่ เพราะว่าผมเฮ็ดให้หลายมันก็จำเป็นต้อง ต้องใส่อะต้องมีอะของมันต้องมีเขาว่าอย่างนั้น ก็ สบายเวลาเขาฉีดยา เขาปลูกอ้อยแล้วใหม่ๆ เขาก็ ผสมยาเข้าไปกลางปีออกแลนเลยสบายครับ ฉีดเบิดมือเป็นสิบไร่สบายสบายเลยครับ ลองเบิ่ง ผู้ใด มีทุนหน่อยคันบ่อยากเมียก็คันบ่อยาก ใส่สมองหลายก็ ไปซื้อเอาครับ <laughs> ซื้อเอาผู้ใดมีเงินเนาะอันนี้ผมก็ ทุนบ่ค่อยหลายก็เลยเฮ็ด เอาเองนี่ละ เพื่อประหยัด ก็ ผมก็ใส่รถรุ่นสามสิบหกแรงสามสิบหกแรงของผม ฉีดเลยเวลาฉีดยาฆ่าหญ้าอ้อยน้อยๆเนาะ สบาย จ้างคนโอ้ย พี่น้องเอ้ย ถังละสามร้อยเขาฉีดได้บ่กี่ไร่ ไร่สองไร่ ก็ทางเอาข้าวเดียว เขาก็ได้เงินสามร้อยแล้ว อันนี้ผมก็บ่เคยไปรับจ้างทั้งไหนเด้อครับ เพราะว่ามัน เพิ่นก็บ่มั่นใจเพิ่นบ่กล้าจ้างจังว่าแหละ เนาะ ลองเบิ่ง ท่านใด อยากลองเบิ่งก็ มันเฮ็ดบ่ยากหรอกครับ คิดไป พร้อมเฮ็ดไปพร้อม เชื่อมแล้ว มัน บ่ดีเขาก็เคาะออกเขาจะเฝ้าเชื่อมให้มันแน่น เชื่อมให้มันพออยู่ เพราะเขาอัน ทดลองได้นะคันทดลองแล้วมันบ่ผ่านเขาก็ เกี่ยออกเคาะออก หาหลิมหาลายไหม ไม่ยากหรอกครับลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับพอได้มีคลิปลงให้ พี่น้องได้เบิ่ง บ่เคยได้ถ่ายคลิปรถไถลงเขาจ้าเทีย เพราะว่ารถไถมันบ่มีงานคันหนึ่งก็จอดอยู่บ้าน เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมเอาคันนั้นออกมา มาดันปลา มันมีปลาให้ดันอยู่หม่องหนึงของเจ้าของนี่แหละมันหกหลาย เราให้อ้อยเดี๋ยวผมซี มาโดนนะครับเดี๋ยวผมซี เอาออกมา ถ่ายการทำงานให้เบิ่งครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัวแรง <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ